สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดิว อริสราอัปเดตชีวิตได้รับการอภัยจากชาวบ้านเข้าใจชีวิตมากขึ้นซึ่งล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนดาราสาวดิว อริสราได้โพสต์อินสตาแกรมพร้อมคลิปนำสิ่งของไปทำบุญโดยได้ระบุว่าหลังจากที่เราเป็นเด็กขอโทษผู้ใหญ่เราได้รับการให้อภัยสิ่งที่ตามมาจากการอภัยคือทางพี่ติ๊กเจ้าของน้องหมาก็มีการชวนทำบุญหล่อพระกันเราได้ร่วมบุญกันโดยไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเรามีการประสานกันคุยกันตลอดเกี่ยวกับการช่วยชาวบ้านในช่วงโควิดนี้ดิวได้เห็นภาพถ่ายอัปเดตการช่วยกันขนของด้วยพลังใจของพี่น้องชาวบ้านตำบลเกาะเกิดอำเภอบางปะอินคือมันดีมากๆและเป็นพลังให้ผู้ให้แบบดิวกลายเป็นเหมือนผู้รับโดยไม่รู้ตัวรู้สึกดีที่ทุกคนดีใจที่ได้รับของของเรารู้สึกดีที่วันนั้นเป็นส่วนเล็กๆให้ชาวบ้านมีกำลังใจจริงอยู่ค่ะเหตุการณ์พลุเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นและไม่ควรเกิดแต่ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดดิวก็คงไม่มีประสบการณ์ที่ต้องแก้ไขปัญหาและประสบการณ์ดีๆแบบนี้ที่เห็นว่าจริงๆแล้วคนไทยเราเป็นคนที่จิตใจดีนะพวกเราลึกๆแล้วรักกันมากเหมือนกันนะชาวบ้านทำให้ดิวเห็นว่าหัวใจที่ยิ่งใหญ่เป็นยังไงการให้อภัยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันหากอภัยได้เราก็จงอภัยและเราก็เดินหน้าไปกันต่อช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันไปทุกอย่างมันเป็นแบบนี้จริงๆสำหรับใครที่ไม่ข้ามติดอยู่กำลังแบกอะไรอยู่ในใจลองวางลงดูนะและใจเราตัวเราจะทำให้เรามีความสุขและสำหรับใครที่ท้อแท้จากปัญหาดิวอยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะปัญหามีเกิดเราก็แก้ค่อยๆแก้ทำให้ดีที่สุดและพยายามคิดบวกและเราจะเห็นอะไรดีๆอยู่ในนั้นเสมอดิวรักคนไทยด้วยกันทุกคนนะรักชาวบ้านตำบลเกาะเกิดอำเภอบางปะอินและก็เชื่อว่าทุกวันนี้ทุกคนตรงนั้นรับรู้ในทุกความรู้สึกของดิวและก็รักดิวเหมือนกันค่ะวันนี้ของถึงมือทุกคนแล้วดิวยินดีมากๆที่วันนี้ได้เป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ค่ะปลอทางพี่ติ๊กเจ้าของหมาและชาวบ้านตำบลเกาะเกิดอำเภอบางปะอินจะนำของต่างๆบางส่วนที่ดิวมอบให้ไปถวายพระสองวัดโรงเรียนผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงด้วยค่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ